Guinaifen ตัวละคร 4 ดาวตัวละครใหม่จาก patch 4.1 เป็นใครครับ อยากรู้ว่า Guinaifen เนี่ยจะต้องใส่ relic Light Cone อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในไกด์ตัวละคร Guinaifen ครับ ตอนนี้คุณสามารถเติม Honkai Star Rail แบบ UID ในราคาที่ถูกและคุ้มที่สุด ผ่านทางร้าน Richman Shop โดยวิธีการเติมเนี่ยก็ง่ายมาก เพียงแค่คุณกดรูปมือถือด้านซ้ายบน กดคัดลอก UID แล้วก็นำ UID เนี่ยไปกรอกข้อมูลในการเติมเกม เลือกช่องทางการชำระเงิน หรือคุณจะเลือกช่องทางการชำระเงินแบบผ่อน ซึ่งสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเติม Honkai Star Rail ได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทางร้าน Richman Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านของจุดเด่นของตัวละครตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ โดยจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น damage DoT ธาตุไฟที่แรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สามารถแปะ damage ต่อเนื่องเนี่ยได้เป็นหมู่ด้วย แล้วก็เป็นถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเลย เนื่องจากว่าเป็นตัวที่แค่แปะ damage DoT ก็คือทำแค่แบบว่าโจมตีปกติหรือใช้สกิลต่อสู้เนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองครับ แถมยังสามารถเอาไป combo กับทีมอื่นๆต่างๆได้มากมายด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกของคาฟกาที่มาเล่น damage DoT ควบคู่กันก็ได้นะครับผมหลายตัวเลย ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้เล่นกันดูนะครับ ต่อมาครับผมจะเป็นในส่วนของการเลือกใช้ Light Cone โดย Light Cone ที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะมี 4 อันด้วยกันครับ แต่จริงแล้วเนี่ย Light Cone ที่ดีที่สุดผมจะเป็น Light Cone ของคาฟกาที่เป็นประจำตัว กับ Light Cone ประจำตัวของซิลเวอร์วูฟนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอา2อันนั้นเนี่ยมารวมอยู่ในนี้ด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณมีอันนั้นอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณควรจะใส่ให้กับตัวละครหลักอย่างคาฟกากับซิลเวอร์วูฟไปก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นผมเลยมาแนะนำอันอื่นอีก 4 อันนะครับ ตัวอันที่รองลงมาเนี่ยอันดับ1เลยจะเป็นอันนี้ครับผมเป็น Light Cone 5 ดาว ที่เป็นรูปมือถือขวดยาอยู่นะครับผมชื่อว่า Solitary Healing ครับผม เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็คือจะให้เอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็หลังจากที่ปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 24% เป็นเวลา 2 turn นั่นเองครับ แล้วก็เมื่อศัตรูของผมติดเอฟเฟกต์ damage ต่อเนื่อง ผู้สวมใส่จะฟื้นฟูพลังงาน 4 หน่วยนั่นเองครับผม Light Cone เนี่ยครับผมเหมาะกับสำหรับตัวละครนี้มากเนื่องจากว่าตัวละครนี้เนี่ยมันแปะ damage ต่อเนื่องตลอดเวลาอยู่แล้ว เพิ่ม damage ต่อเนื่องเข้าไปอีก 24% 2 turn เลย แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานได้ด้วยถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีเลยครับ ส่วน Light Cone อันดับ 2 อันต่อมาเนี่ยจะเป็นอันนี้เลยครับผมเป็น Light Cone 5 ดาวที่ชื่อว่า In the Name of the World ครับผมเป็น Light Cone ของพี่เวลนั่นเองครับเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็คือจะสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายที่ติด debuff เนี่ยเพิ่ม 24% เมื่อปล่อยสกิลต่อสู้แล้วก็สร้างสถานะเนี่ยเพิ่มขึ้น 18% ครับผมพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 24% ครับ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมาะสำหรับตัวละครที่แปะ damage ต่อเนื่องมากเนื่องจากว่ามันทำให้ติด debuff เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มอัตราสร้างสถานะไปในตัวด้วยนั่นเองครับ ส่วน Light Cone อีก 2 อันดับต่อมาผมอันดับที่ 3 เนี่ยผมขอแนะนำเป็น Light Cone 4 ดาวอันนี้เลยครับ Swordplay เป็น Light Cone ที่ใช้บ่อยมากเลยสำหรับตัวละครที่แปะ debuff ได้เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็คือเมื่อผู้สวมใส่ครับผมโจมตีศัตรูตัวเดียวกันหลายครั้ง แต่ครั้งเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น 8%ซ้อนทับได้สูงสุดถึง 5 ชั้นเลย เอฟเฟกต์นี้ครับผมมันดีตรงที่ว่ามันสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นเนี่ยได้สูงสุดถึง 40%เลยนั่นเองครับ ส่วน Light Cone อันดับสุดท้ายผมจะเป็น Light Cone Eye of the Prey ครับผมเป็น Light Cone 4 ดาวเหมือนกัน เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็คืออัตราสร้างสถานะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%พร้อมทั้งสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 24%ครับเหมาะกับตัวที่แปะธาตุ damage ต่อเนื่องมาก ก็ถือว่าเป็น Light Cone ที่ค่อนข้างดีอีกอันหนึ่งนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับ Light Cone ในการเลือกใช้นะครับ ต่อมาผมจะเป็นส่งเซต Relic ที่ผมจะแนะนำโดย Relic ธรรมดาเนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับผมเซตธาตุไฟหรือเซตลาวานั่นเองครับโดย2ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage ไฟเนี่ย 10% ถ้าใส่4ชิ้นครับผมจะทำให้สกิลต่อสู้ของผู้สวมใส่เนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น 12% แล้วก็หลังจากที่ปล่อยท่าไม้ตายครับผมการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะสร้าง damage ไฟเพิ่มขึ้น 12% เลยถือว่าเป็นการเพิ่ม damage ของธาตุไฟเยอะมากๆเลยครับผมสำหรับเซตนี้ ส่วน stat หลักของ Relic เซตนี้ครับผมหมวกเนี่ยเป็น HP ถุงมือจะเป็น ATK ครับผมชุดเกราะเนี่ยผมขอเน้นไปที่ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็รองเท้าเนี่ยเป็นที่ Speed ครับที่เน้น Attack ส่วนมากเนี่ยเพราะว่าตัวละครตัวนี้ครับผมมันแรงที่ Attack เปอร์เซ็นต์เป็นส่วนใหญ่เลยครับ ส่วน stat รองเนี่ยก็จะเน้นไปที่ Attack เป็นส่วนใหญ่เช่นกัน Speed ฟื้นฟูพลังงานก็เป็น Crit Damage Crit Rate ตบท้ายนั่นเองครับ ยังไม่หมดเท่านี้ครับผมยังมีในส่วนของ Relic จักรวาลประดับอีกโดย Relic จักรวาลประดับผมขอแนะนำเป็นเซตนี้เลยครับผมเซต Space Sailing Station นั่นเองครับผม2ชิ้นเนี่ยจะทำให้ Attack ของผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มขึ้น 12% แล้วก็เมื่อความเร็วของผู้สวมใส่ครับผมเท่ากับหรือมากกว่า 120 เนี่ย Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 12% นั่นเองครับหมายความว่าถ้าคุณใส่จักรวาลประดับอันนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่ม Attack เนี่ยได้สูงสุดถึง 24% เลยนั่นเองครับผมถือว่าเป็นเซตที่เพิ่ม Attack ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ส่วน stat หลักของ Relic จักรวาลประดับครับผมลูกแก้วเนี่ยจะเป็น damage ไฟหรือไฟ damage เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ส่วนสร้อยคอเนี่ยผมแนะนำเป็นฟื้นฟูพลังงานกันครับผมจะได้กดทำให้ตายเร็วๆส่วน stat รองก็ผมจะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ Speed ฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ crit damage กับ crit rate ตบท้ายเหมือนกับ Relic จักรวาลธรรมดาเลยก็ประมาณนี้นั่นเองครับผมสำหรับการเลือกใส่เซต Relic นะครับ และแล้วครับผมเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วก็คือการจัดทีมให้กับ Guinaifen นั่นเอง โดย Guinaifen ครับผมจะเป็นตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งของทีมเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage DoT เป็นตัวที่2แล้วกันครับเพราะว่าตัวหลักเนี่ยผมอยากให้ทำ damage DoT ได้มากกว่านะอาจจะเท่าๆกันก็ได้ ก็จะให้ Guinaifen เนี่ยเป็นตัวที่ 1 เลยละกันครับผมแล้วก็ให้ใส่ damage DoT มาอีกตัวหนึ่ง damage DoT อีกตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นคาฟก้า Luka เซอร์เวลหรือว่าจะเป็นแซมโปก็ได้ครับผมแต่ว่าผมจะเชียร์เป็นคาฟก้ามากที่สุดเนื่องจากว่าคาฟก้าเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage DoT ได้แรงมาก แล้วก็สามารถทำ damage DoT เพิ่มให้กับตัวละครอื่นได้อีกด้วยนั่นเองครับถ้าเกิดมีคาฟก้าอยู่ในทีมเนี่ยจะเป็นการทำให้ Guinaifen เนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้มากที่สุดนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็น Luka เซอร์เวลหรือว่าแซมโปไปก่อนก็ได้นั่นเองครับ ส่วน support ผมก็ได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเปเล่ลดเกาะ จิงหยุน buff damage ซิลเวอร์วูแปะท่าเดี๋ยวจะเป็นบอนเนียที่จะเร่ง turn อะไรก็ว่าไปแล้วแต่คุณจัดเลยครับผม ส่วนตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะเป็น heal กับแทงครับผม ซึ่งมากันทุกทีมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ฉาน ม้าเจ็ดหรือว่าจะเป็นหลัวชาที่มาเป็นตัว heal ใบหลูมาเป็นตัว heal นาชาเป็นตัว heal ก็ได้ครับผมหรือใช้เป็น MC มาเป็นตัวเพิ่มเกราะเป็นแท้งไปก่อนก็ได้ครับผมหรือจะเป็นเจอผาที่เป็นแท้งเหมือนกันก็ได้นั่นเองครับ จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการจัดทีม แต่ว่าแต่ละทีมเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์นะว่าจะจัดยังไงก็ลองไปจัดกันเองดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นการเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการไกด์ตัวละคร Guinaifen ตัวละครใหม่ 4 ดาวธาตุไฟนั่นเองครับผมเป็นตัวละครที่แปะ damage ต่อเนื่องได้ค่อนข้างแรงมากนั่นเองถ้าใครชอบคลิปไกด์ตัวละครประมาณแบบนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใจกันด้วยครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากดูไกด์ตัวละครตัวอื่นเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไม่ถึง 3,000 Subscribe เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ